พอแค่ไม่พอแค่ไม่พอโอ๊ย หมด
เดี๋ยวก็มาร้อนๆเลยค่ะหนึบๆเลย
ไม่ตรงเป้าไม่ตรงเป้า เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้วจ้า เริ่มตอกสดกันแล้วนะจ้าใบเตยเน้นๆนะจ้ามาจากสวนเลยจ้า เทแล้วนะจ้าเท
พอแค่นี้พอแค่นี้พอ
มาเลยจ้า
เขาไม่โผล่ลงมา ค่อยๆลง
ใบเตยสดๆเลยนะจ๊ะบางคนถามทำไมถึงขายลอดช่องแม่มีใบเตยทำสวน
ใจเย็นใจเย็นลงข้างล่างหมดแล้ว ไม่ดูเลย
ใจเย็นๆนะจ๊ะ แม่ค้าอยากรีบจ้า ลูกค้ารอแล้วจ้ะแม่ค้าไม่ต้องรีบจ้า
กล้ามขึ้นแล้วเนี่ย
อันนี้ตอกได้
แล้วในคอต้องเตรียมด้วย
ได้เลยนะจ๊ะโอป้าโอ้โห ลูกค้าหัวร้อนใหญ่แล้วออกมาที่ไหนของมึงวะเนี่ย รอสักครู่นะจ๊ะรอสักครู่
เอาลงมาเร็วๆเลยหนึ่งเร็วๆดูข้างล่างด้วย เอาลงมาดูข้างล่างด้วยเนี่ยมันหล่นลงมาเห็นไหมน่ะ เขี่ยมาทางนี้สิซ้ายอ่ะ เออ
โอป้า
ตายไม่อันนั้นอ่ะ เออเขี่ยล่างๆลงมา
เร็วก็บ่นแรงก็บ่นช้าก็บ่น
แห้งแล้วแล้วจะแห้งแล้ว
ขั้นตอนต่อไป
ไฟมันดับก่อนไฟมันดับ เออไม่ดับ
ตัวขายได้เลยจ้า
ไม่ได้ไม่ได้ผมก็จะพักทิ้ง
กดลงไปเดี๋ยวไม่ต้องยกสูงกดลงไป ยกสูงแล้วมันจะเหนียว สูงมากแป้งมันเหนียว เออเขี่ยแบบนั้นแหละ
ไม่ได้ทำหน้าเซ็กซี่นะคะเหนื่อยค่ะเหนื่อยโอป้าเหนื่อย
คนออกสูตรค่ะต้องสวยเหมือนคนออกสูตรค่ะ
ลอดช่องใบเตยแท้ๆเลยนะจ๊ะรอมาเซ็ตตัวแป๊บนึงนะจ๊ะ
เอาน้ำแข็งมาใส่เพิ่ม ก้อนเบลอเลยอ่ะ บอกว่าเวลาเทให้ดูให้ดูฝั่งมันไม่ค่อยตรง เสียแล้วมันเสียดายของ โหเส้นสวยมากโอเคไว้ก่อน เออ ลูกค้าปั่นอร่อยนะ อากาศร้อนๆแบบนี้แนะนำปั่นนะคะ
ปั่นไหมคะ
ปั่นอร่อยจริงๆเนี่ยชอบปั่น หรอ ได้ค่ะ
อ่าค่ะไม่ปั่นมาทางนี้ได้เลยจ้าแม่ค้าพร้อมรับแรงกระแทกแล้วจ้า
กระแทกมาเลยจ้า
บางคนถามทำไมถึงทำลอดช่องแม่มีใบเตยเป็นสวนเลยจ้าก็เลยทำลอดช่องนะจ๊ะ
ไม่รู้จะทำอะไร
ตลาดและขาดทุนจ้า ขอก็มีอันเดียว
มันมีข้างล่างเนี้ยคุยเลยนะมันมีหลายอันอยู่ ในรังอ่ะ เตยแท้นะจ๊ะ เดี๋ยวขึ้นต่ออีกหม้อหนึ่งหม้อใหญ่เลย
ยังสู้ไม่ไหวเลยพี่บอกเลยนะจ๊ะ
เอาแก้วธรรมดาเร็วๆใส่เลย
ชมพูค่ะหนึ่งแก้วค่ะธรรมดาจ้า
แก้วปกติไม่ปั่นอ่ะ
เสื้อดำข้างๆที่ร้านอยู่นะร้านนะขอรอนะค่ะ ใบเตยบอกเลยนะจ๊ะสดๆนะจ๊ะให้แบบจุกๆเลยจ้าเส้นเหนียวหนึบนะจ๊ะ ถ้าอร่อยให้รีวิวถ้าไม่อร่อยเก็บไว้ในใจนะจ๊ะ อ่าแล้วก็ต่อมาพี่คนนี้ค่ะ เสื้อดำปั่นสามแก้วจ้า เอาอะไรดีคะ ธรรมดาหนึ่งแก้วจ้าธรรมดา เอาว่าสามแก้วโอ้โหแรงกระแทกมาเต็มเหนียวเลยจ้า พี่เสื้อดำปั่นสามแก้วไม่ปั่นหนึ่งแก้วค่ะ ข้างหลังเอาอะไรสั่งได้เลยจ้า ใช่ค่ะหนึ่งแก้วค่ะช้อนหล่นค่ะด้านนี้ก็มีพี่ หยิบได้เลย เอาอะไรสั่งได้เลยจ้าด้านหลังจ้า
แก้วกับสามปั่น
อ่า ธรรมดาหนึ่งแก้วแล้วก็สามปั่นโอ้โหแรงกระแทกมาแบบจุกๆเลยจ้า